เรามาพบกัน ใน ในการรีวิวเซิร์ฟ นี่คือ skin ของผมนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว เราจะมารีวิวเซิร์ฟไหนดีจับฉลาก ผู้โชคดี เซิร์ฟอะไร เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้มันไม่หนุก อันนี้เหรอ อะไรอะ อ๋อ อันนี้ก็ไม่ค่อยหนุกเลยครับ เนี่ยมันก็เป็นแค่ แค่นี้ ไม่น่าจะสนุกหรอก ผมเคยเล่นมาแล้วแต่ วันนี้กะว่าจะมารีวิวก็รีวิวเถอะ นะ อันนี้คืออะไร ไม่เห็นจะมีอะไร ตู้เย็นเนี่ย ตู้เย็นตู้เย็น มีอะไรอยู่ ตู้เย็น ตู้เย็น ผมรู้แล้วว่ามันใช้กับการแบบไหน ตรงนี้มีอะไร ผมได้ยินเสียงสลาม ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่า ขอขุดสแลบออก ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มันหลอกเด็ก มันหลอกเด็ก มันหลอกคนอื่น เดี๋ยวแม่งตายจนได้ บิน เอา อาฮึ แม่ ทุบไปเลย น้ำแข็ง เสียงอะไรเอะอะ โวยวาย ก็ไปไม่ได้ ตัวเล็ก แปลงร่าง มันก็เป็นวัว ไม่ รู้แล้วเสียงดังมาจากไหน เสียงดังไปถึงนู่นเลยนะเสียงอะไร ไม่โดนหรอก ฆ่าแม่ง ไม่เอา ไม่เอาเลยเบล ตีแม่ง เฮ้ย เฮ้ยย่อเฮ้ยย่อเฮ้ยย่อ ฆ่าแม่งคิปเปอร์ ไม่เห็นจะดอกอะไรเลยวะ ไอ้นี่ไปไกล ไปไกลไกล อันนี้มันมีอะไร มันก็ไม่เห็นจะมีอะไร อันเนี้ยล่ะ มันก็ไม่มีอะไร นี่มันจะวางพ่อ มันเป็นอะไรเนี่ย มันเห็นจะมีอะไร เกี่ยว มันมีอะไร มันมีอะไรน่าสงสัย มันมีสองชั้นดื้อ ทำอย่างนี้ ไม่ทำให้คนเขาหัวใจวายตายไปหรือ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรดี มันเป็นไอสัตว์ปะหรือ ติดอะไรวะเนี่ย ทำไมมองลอดใต้ยาง จ้า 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 ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ตรงนี้คืออะไร ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดู ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดู ถ้าไม่อยากรู้ก็ช่างหัวมัน มันก็ไม่เห็นจะมีอะไร อันนี้เหมือนจะเคยมาแล้วด้วยซ้ำ โถส้วม ปวดขี้ ย่อ ปวดขี้ อุ้ยวันนี้ขี้ไปได้เยอะ น้ำหมดว่ะ ไฟมันดับ ไฟมันดับ น้ำยามันหมดฤทธิ์ เดี๋ยว ละ อะไรไม่รู้ช่างมันไป ไปดูในหีบ อันนั้นไม่เกี่ยว เอ พี ซี ก็ไม่นอน เอาไว้ไปเจอกันอีกแมปหนึ่งโอเคมาเจอกันในแมปนี้ ที่ผมสร้างขึ้นมาแต่ว่าตรงนี้มันไม่เกี่ยว ตอนนั้นผมให้พี่เล่นครับ และพี่เขาไปปิดกลัวเวลามีคนเข้าเซิร์ฟมาแล้ว นั่นครับ รู้ทางลับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่สร้างเช่นกันตรงนี้พี่ผมก็เป็น ถ้าเกิดสงสัยว่าเข้าไปทางไหนตรงนี้แหละครับ ไม่ต้องสงสัยก็รู้แล้ว ไม่ แม่ แม่เลย จะเข้าก็ได้ เข้าไป ถ้าเกิดสงสัยว่ามันอยู่ไหน ดูนี่นะ ทางลัดด่วน ด่วนรถไฟ ไม่นะ ส่วนใครถามว่านี่คืออะไรตอนผมเข้ามาผมก็สงสัยแต่ผมก็เห็นเขา คนที่เขาเป็น เอ้ยไม่ใช่คนช่องอื่นนะครับ เขาลองมา ทำ ใช้ไอ อันนี้ให้ดูผมก็รู้เลยว่ามันเป็นกล้องส่วนอันนี้เป็นวงจรครับ วงจรก็จะ มีน้ำไหลออกมา แล้ว น้ำ น้ำก็จะพา พวกเมล็ดมาไว้ที่ hopper แล้วมันก็จะมาอยู่ในนี้ ส่วนอันอื่นๆก็เหมือนกันส่วนนี้เป็นที่เปลี่ยนชุดนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
ช่างที่กำลังผู้รับเหมากำลังทำบ้านอยู่
มาพบกันแล้วนะครับ
ผู้รับเหมาทองคำก็บอกว่าก็โทรมาหาผมว่า
อันนี้คือ เครื่องอ๋อเดี๋ยว
จะมาหาพี่นะบอกว่า
ทำไมไม่ได้วะ
มีธุรกิจกับ
อ๋อผมใส่อยู่แล้วนะครับ
ต่างประเทศ เข้ามาขอเข้ามาคุยขอคุยด้วยเอาขอเคลียร์ด้วยเราบอกเคลียร์เรื่องอะไร
คลิปนี้ผมก็จะไม่พูดแล้วนะครับ
ท่านก็บอกว่าเคลียร์เรื่องสร้างกำแพงเขาจะให้เราหยุดสร้างกำแพง เราบอกเฮ้ยดูให้ดีก่อนนะ เขตที่ต้องมีหนังสือมีอะไรมาจากหน่วยงานไหน
ครับ
เราก็ต้องรีบเข้าไปดูเลย เพราะเราเป็นผู้ดูแลใช้อำนาจเป็นผู้ดูแล
ครับ
เข้าไปดูความเรียบร้อยเพราะเรากลัวคนงานคนช่างของเราจะมีเดือดเดือดร้อนด้วย มีภัยด้วยเราก็รีบเข้ามาดู
ครับ
เข้ามาดูปุ๊บก็เจอหญิงไก่กับพวกคือคนมีสีนี่แหละ เข้ามาสอบถามเข้ามาดูเอกสาร
ครับ
เราก็ไม่ได้ให้ดูเอกสารอะไรมากมาย ก็ได้พูดคุยได้พูดอะไรกัน ก็แกก็แสดงตนว่าเป็นผู้หญิง
ครับ
อ่าเป็นผู้หญิงอ่าพานายทหารนะที่มีสี
ครับ
นะมามามาอ่ามาเคลียร์เรื่องในการก่อสร้าง
ครับ
ส่วนของบล็อกนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่า
ในการก่อสร้างเนี่ยว่าสร้างมายังไง ทำทำได้ไง
มันมาจากไหน
แล้วทำไมท่านไม่
แต่ว่า
เขา
ผมตั้งแต่ผมเล่นมามันไม่มีเลยนะครับ
คือจากวันนั้นจบลงยังไงครับ
คือคือต่างคนก็แลกเบอร์กัน
เสียงก็จะค่อนข้างดังหน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่ใช่คนใส่นะครับ
จะได้
แล้วก็จะแหลกนิดนิดนึง ส่วนอันนี้ผมผมใส่เอง อันล่างก็จะไม่มีอะไร อันบนก็จะไม่มีอะไร อันไหนที่ปลูกแล้ว
โอ้โห โอ้นี้เหนียวจริงๆครับดูครับยิงลูกนี้ยังช่วยไว้ก่อนครับนัทพลแล้วก็ซัดไปทีนึงโอ้โหแม่โอ้โหวิญญาณปลาหมึกเข้าสิงหรือเปล่าครับโอ้โห
โอ้หนึบจริงๆดูครับแล้วบอยโอ้ยังไม่ขาดเอาได้อีกทีครับ
โอ้โหเยี่ยมยอดจริงๆครับวันนี้ครับ รัฐวุฒิหันกลับมาครับโอ้โห แข่งเสร็จนี่ไม่ต้องอาบน้ำนะครับ ขอถ่ายรูปด้วยนะครับโอ้โห
ที่คืนมาแต่แต่ขอชาร์จก่อนครับยังเหลือเวลาที่มาอีกแล้วครับโอ้โหทางสุรัตน์บานารีไปอัดได้ดินแดนที่อินรัก ก่อนที่จะได้เสียยกมาต่อการมงคืนครับสุรวุฒิสุรวุฒิออกเร็วไม่ได้เพราะว่ามาไม่ถึงรัฐพลบาตอรี่กระโดดขึ้นหน้าไปสุรวุฒิสูงกว่าครับตีสกัดมงได้ก่อนธีรวัฒน์
แก้วพ่อล้าง
มาครับ
พ่อล้าง
แต่ที่ไหลมาที่สุรวุฒิครับยิงลูกที่สองได้อย่างนี้โอ้โห ยิงออกครับ
โอ้จังหวะได้ซับกันซ้อนไปนิดนึงนะครับ โอ้โห ดูครับบอลมาเอาสวยแล้วครับเข้าซ้ายครับแล้วก็ยิงโอ้โหแม่กดไม่ลงครับเวลาตอนนี้นี่เหลือหกนาทีครับเดี๋ยวดูครับ คงไม่เล่นแบบนี้ต่อไปแน่ๆครับนาฟิ
ถ้าตามคำทั่วไปก็คือที่คนส่วนใหญ่ต้องการจะสื่อสารก็คือว่า ใช้ได้เลยนะน้องๆมีมีโอกาสนะครับอีวานโนวัต แต่ว่าด้วยการต่อบอลตอนนี้ สี่สี่ เขาก็ยังเชื่อว่าเขาคุมได้แบบนี้ครับแต่ว่าซาป้า ยังตามดีครับต่อศักดิ์คุณจริต พยายามจะยิงเข้ามาบิดซาป้านะครับการจับของบาสตาวาโกลี่
เราดูไว้ให้ดีนะครับ เฮ้ยย่า
ไม่ได้ครับแต่ว่าทางสมาธิอยู่ในเกมตลอด
เดี๋ยว ปิด
แถวสิบห้าเมตรของชลบุรีครับลูกนี้ นาฟิยังมองหาทางตรงอยู่
นี่ครับ
ตะวาโกลี่ ให้กลับมาที่มุสตาฟาปาซานะครับ
จากนั้นก็ปิดน้ำ
ออกมา ดึงจังหวะ
มันจะมาอยู่ในกล่องนะครับ
บิซาปาไม่ได้ วาโกลี่ให้กับทางตะวาโกลี่เสียแล้วเอาแล้วสวนลุยหักมาแล้วกลับมามาแล้วยิงโอ้โห ได้ลุ้นครับ
โอ้โหเป็นคนที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมก็คือคนนี้แหละครับอาเมดบูลาอิดเลยครับดูครับสมมติให้มาต่อศักดิ์จับ เก็บทีแต่ยังเร็วครับแต่ยกข้ามลูกนี้ก็โอ้โห แหมออกมาเก็บไว้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับอาเมด
คิดอินครับช่วงเวลาสำคัญครับ ก่อนที่ได้ประตูในช่วงพีเรียดแรกหลังจากนั้นก็หมดในช่วงเวลานี้เลยครับ มานี่เสียดื้อๆครับโดนลูกยิงออกครับ
บอลมาดื้อเลยนะครับลูกยิงของสุภวุฒิเถื่อนกลาง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ให้มาแล้วดูครับ